มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่ทุ่งนานะครับ หลังจากที่ ฝนหยุดตกนะครับ ก็ยังไม่หยุดดีหรอกครับ ก็ยังตกอยู่นะครับท่านผู้ชม คือตกแห้งเก่าๆนะ มอไซค์มาบ่ได้ครับ ได้จอดไปพุ่น นะครับไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเลาะนาครับ เลาะทงเลาะทาครับพี่น้อง เลาะนา นะครับ โอ้ยต้องขอขอบคุณเลยนะครับนี่ เก้าปีนะครับ ไม่ได้มาแบบนี้เลยนะครับนี่ ตั้งแต่ อ่า ได้ยี่สิบกว่า ยี่สิบนิดๆนะครับ ไปกับรถเลย นะครับ ตอนนี้ก็ หันอวยมามา โอ้ยหมื่นหมื่น ได้มาเฮ็ดเวียกโอ้ยจะมันมีความสุขพี่น้อง นะครับ หลังจากที่ไม่ได้แปดปีไปแปดปีนี่แหละแปดเก้าปีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ มาดูก็มีน้ำขังอยู่ตรงนั้นที่เดียวนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะน้ำมัน ไหลใส่หนทางเราบัดนี้มัน ไหลลงมาใส่เงินนะครับ มันเลยหงครับ ยันแต่มันหงมาหาหม่องที่ว่าเขาปั้นไม้นะครับเนี่ยแบบเนี้ย ถ้ามาหงใส่หม่องปั้นไม้มันที่เน่านะครับ เขาที่เน่าป้านี่คือเกิดดีเดี๋ยวของเพิ่นนะ เนี่ยพอดีกันเลย พอดีแบบใดวะที่พอดีอ่า ฝนตกมาใส่นะครับ ของผมถ้าเกิดตั้งแต่ทีแรกก็พอดีเลยนะครับเนี่ย ให้มันเกิดแต่ที่แรกนะครับ แต่ตรงนี้มันได้มาปั่นใหม่ น้ำหงมาใส่นี่ มันนี่เกิดอยู่บ่ นะครับ ถ้าเป็นหมูเกิดแล้วมันก็สวยเลยแหละครับ พอดีแหละครับ <laughs> นะครับแต่ว่ามันไม่เกิดนี่แล้ว นะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ หลังจากที่ มันพอซ้ำไหนซ้ำหนึ่งแล้วก็เลยลงมาเลยนะครับ ลงมาดูก่อน หาปลาบืนเห็ดยังไงอุ่นดิ ฝนตกซ้ำนี่เลยสิแม่มีปลาบืน หานะหาคู่ขาดเหรอจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็น เอ่อน่าจะอยู่ประมาณบ่ายสองนะครับบ่ายสองบ่ายสาม ประมาณนี้แหละครับยังไม่ถึงบ่ายสามหรอกก็ตกตกนานอยู่นะครับ ที่เรียนอยู่บ้าน ตกโดนเติบ แต่ก่อนไปแต่กลับรถ ผมมีเวลาได้มาเลาะอังทีครับโอ้ได้มาเลาะอังทีจะมัน มีมัน ที่บอกยังไงมันมีคุณค่าทางจิตใจไว้ ถามว่ามันบ่ร่ำบ่รวยดอกพี่น้องนะครับมาอยู่สินะครับ แต่ว่ามันมันมีความสุขแบบ ผมว่าผมมักจังซี่นะ เออ นี่ตรงนี้พอดีเลย หงมาโหลดงานเนี่ย งานนี่หงมานี่แก้วเลยเหรอนะ แหง หญ้าว่าท่านได้จูดล้มผัดลงคูนแท้เบิดแล้ว ต้องได้มาเอาขึ้นนี่นี่ หญ้าที่ลกไว้ ต้องได้มาเอาขึ้นครับ แต่มันนี่ถ่วมเขาถือเขา ก็จังจังเอาขึ้นเนาะ จังมาเอาขึ้น เดี๋ยวตอนแรงกัน นี่ยังไง มันก็ปิวไปใส่ของเพิ่นของเพิ่นล่ะเนี่ยหน้า อันนี้ก็เป็นหน้าของพ่อใหญ่ อ่าทางเมียแหละครับ ของพี่น้องกันครับ เป็นญาติกัน หญ้าดอกแหล่ครับ เอาขึ้นก่อน วานนี่ก็ได้คู่เดียวหมดแดงหลายว่าท่าน เฮ็ดบ่ได้ เลยบ่ได้เอ้ยบ่ต้องเฮ็ดนั่นน่ะ เข้าบ้านตัว งานนี้นี่พอดีเลยดินี่ งานนี้โอเคเลย นะครับ จะได้สามเนี่ยแต่มุมพูดนะครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ให้ไปสักเก้าสิบแปดสิบนะครับงานนี้พอดี ตัวนี้อ่า ใส่ผานหนารูปแห้งเกิดดีครับ <laughs> นะครับมันแน่นก็แต่ สังเกตที่หัวงานนะครับ หัวงานแบบนี้นะครับ งานจะเกิดดี ผมก็เงินอยู่หรอก เอาอัน ผานหนารูปมัน ก็เลยเกิดดี ตัวนี้ถ้ามีดินมาเสริมอีกนิดนึงก็จะเป็นดีการดีเลยดิ มันต้องเป็นหน้าแล้งครับแล้วก็ เอาบักจกบักจอบ ก้นขึ้นใส่เอา เนาะมันจังสิเป็น อ่า พื้นที่แบบว่า ให้มันรถเที่ยวได้นะครับเวลานั้นรถเกี่ยวกับตัวลงนี่เลย ง่ายดีขึ้นพุ่นก็ได้ครับพูดถึงนะ หญ้าดอกแหล่ขนาดลกออกแล้วยังว่าตาย ตัวนี้ก็บ่หงนะครับ มันก็บ่หงดอกพี่น้องมัน แต่ถามว่าขันมาอีกขึ้นนี่เบิดขึ้นนี่ <laughs> หาวิ่งไว้รถไว้แต่ซ่อนหวก ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดมาขึ้นนี่ นะครับถ้ามาซ้ำนี่บ่เป็นหยังนะครับ หงเนี้ยซ้ำนี่บ่ใช่ปัญหาครับ เนี่ยงานเนี่ยผมถึกแตนตอดพูนอยู่ป่าอยู่ข้าปุ่มปุ่มทั้งนั้น เจอนักเลง เผาแมงเลยเหรอมันก็จื้อซั่นดอก <laughs> ว่าบ่โหด เผาเลยเหรอครับ ตัวนี้ก็เผานะครับแต่ก่อนเดินไม่ได้นะครับครูนี่ หกว่าสัน ผมมาจะกัดจัดการเลย อันนี้ผมมาสามไม้น้ำถังน้ำมันมุมแก่มันคือน่านเกิดแต่ว่ามือนี้มือที่สี่แล้วดิ คือแม่นที่บ่เกิดมือที่สาม วานย้อนย้อนย้อนใส่ ถ้าบ่เกิดก็น่าจะแตกนอวะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันมันจะเกิดหรือไม่เกิด พวกนี้ก็ทำใหม่ครับ อ่างานนี้ของเพื่อนเนี่ย คะแนนเต็มสิบให้สิบเลยครับเต็มร้อยให้ร้อยเลยครับงานนี้ นะครับนี่ของกัน พี่น้องคือกัน เจ้าเดียวกันครับของเพื่อนเนี่ย มันเป็นที่แปลงเดียวกันที่แบ่งออกจากกัน นะครับของข้าเจ้า ผมก็ว่าจักน้ำดอกผมเป็นเขย <laughs> เอ๊ะดินตัวนี้สะลงเลยที่นี่ไหม เป็นโพ้นโดดตัวอยู่จ้ะ สะใส่น้ำทางน้ำหยังในเพียงมันได้ยางเลยนะอย่างนี้ไหม ไม่คิดหรอกครับมันเป็นของเพิ่น อ้อมวะ เดินอ้อม ไปอ้อมก็ได้มั้งเดี๋ยวเห็นอยู่ไหม เนี่ยครับล้อหญ้าไอ้มันแห้งเอากับมาเผา นะครับเอามาเผาตอน เขาเป็นห่วงเราบ่ได้เด้ ได้กินข้าวตอกแตกเด้ <laughs> หลังจากฝนตกครับก็พาพี่น้องมาเลาะทงครับ พวกนี้ก็จะเป็น เนี่ยเห็นว่าผมว่ามันใหญ่ไว้หญ้าเนี่ย งั้นงำเขา หญ้าดอกเหลี่ย หรือว่า อ่าทางภาคอื่นก็น่าจะเรียกอ่าหญ้ายังก่อน หญ้าพระราชนี <laughs> หญ้าพระราชนี ที่เจ้าเอื้อนกัน พุ่นเมียดเขาแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้องยังบ่เกิดอยู่ ตอนนี้เอาเอา ตอนนี้ไม่ได้เอารถปั้นนะครับจะเป็นเอา ตอนแรกก็พากันเอาคาดคาดซะก่อนนะบักจกซักซักซักเอา ผมไม่เห็นแล้วโอ้มันสักบ่ไหวเด้อเบิ่งดูพี่น้องมันหน่อยวะ มาดูแล้วมัน เอาบักจกซักแล้วเอาคาดบ่ไหวดอก นะครับก็เลยเอารถปั้นเอาเลยล่ะ นี่เกิดว่าเกิดนั่นดอก เดี๋ยวต้องรอชมกันอีกอ่า เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน สิเห็ดหน้ามันจะได้กินวะ <laughs> นะครับ บ่ได้กินผมก็ดีแต่มันบ่เกิดอีหลีนี่ น้ำหลายๆนี่ขังน้ำใส่ ขังน้ำใส่อย่างน้อยแล้วก็ หากล้ามาดำเลยเหรอพี่น้อง หาซื้อกล้าน้ำเขาเจ้ามาดำเลย เฮ็ดเขามันบ่ได้นั่นหรอกครับบ่ได้ บ่พอสิได้ ได้เงินได้ทองย้อนหรอก เบิ่งเมียข่อยมันสางลงแล้วมันก็บ่เอาขึ้นเนี่ย หาแดกดากมันเนี่ยเฮ้ย ก็ไปปกเขาเบิดตัวเนาะ ตากไว้อย่างน้อยก่อนแดดออกแค่สองแดดมันก็แห้งแล้วเนาะ พี่น้อง นะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดเวียกก่อนนะครับเดี๋ยว เอาหญ้าขึ้นจากคู่นี่แหละ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับหลังจากที่ฝนตกก็ พาพี่น้องมาเบิ่งนะ นะครับตาม ภาษาชีวิตบ้านๆนะครับ ช่องบ้านๆครับผม โอ้ฝนเริ่มมาแห้งแล้วพี่น้องนะครับที่ว่าได้เมียบ้านวะ เริ่มเปียกหมดแล้วโทรศัพท์เปียกหมดแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เออหน้าจอถือ ฝนกดบ่ได้บาด